คุณผู้ชมให้ความสำคัญกับพายุสองลูกที่กำลังจะเข้าไทย แล้วก็ได้รับอิทธิพลด้วยตัวของไลออนร็อกเนี่ยล่าสุดนั้นขึ้นฝั่งเวียดนามไปแล้วดูเหมือนจะเบาเพียงแต่ว่ามันมีอีกหนึ่งลูกที่เตรียมจะเข้ามาสำคัญขนาดไหนและจะกระทบไทยมากน้อยเพียงใดเอาให้ชัดเรื่องนี้กันครับ เท่าที่มีโอกาสพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำอาจารย์เสรีสุภรทิตนะครับรวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำนักวิชาการหลายท่านเนี่ยณวันนี้เนี่ยเขาบอกตรงกันแล้วล่ะว่าเจ้าพายุลูกแรกคือไลออนร็อกเนี่ยดูเหมือนว่าล่าสุดนั้นจะอ่อนกำลังลงไปแล้วนะครับเวลาเขามีชื่อเนี่ยคือเขาเป็นโซนร้อนแต่พอเขาขึ้นฝั่งเสร็จเรียบร้อยและไปเจอความกดอากาศสูงคืออากาศหนาวเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ชะลอไว้และพอมันขึ้นฝั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็น depression ต่อไป คือถามว่ากระทบไหมก็กระทบส่วนหนึ่งเวลาที่เขาเข้าฝั่งขึ้นฝั่งเวียดนามด้วยณวันนี้อีสานเหนือก็ฝนตกอยู่อยู่ทุกเมื่อเช้าวันอยู่แล้วด้วยอิทธิพลนั้นระดับหนึ่งรวมไปถึงลมมรสุมปากปกติด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้อยากให้เห็นครับซ้ายมือคือไลออนร็อกเห็นไหมขึ้นฝั่งและขึ้นฝั่งไปที่เวียดนามเสร็จปุ๊บเข้าลาวกระทบไทยส่วนหนึ่งด้วยแต่ทีนี้ที่เห็นขวามือเนี่ยเจ้าคมปาสุเนี่ยแหละครับอันนี้จุดหนึ่งน่าสนใจ เดี๋ยวดูภาพต่อไปจะเห็นได้ชัดว่ามันมีการรายงานพยากรณ์ล่าสุดโดยกรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นนะครับ เจ้าคมปาสุเนี่ยมันเกิดขึ้นในบริเวณแถวแถวมหาสมุทรแปซิฟิก และทางกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นเขารายงานเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเขาบอกว่าทิศทางของมันน่าสนใจ คุณผู้ชมดูทิศทางมันนะครับมันอยู่ใกล้ๆฟิลิปปินส์นะ แล้วมันจะเคลื่อนแนวโน้มนะครับมันจะเคลื่อนมาทางซ้ายคือมาทางทิศตะวันตกเห็นไหมเคลื่อนมาเรื่อยๆวันนี้วันที่วันนี้วันที่สิบ สิบใช่ไหมครับทีนี้พอสิบสองเนี่ย สิบสองเนี่ยมันจะเริ่มขยับมาทางซ้ายเรื่อยๆวันที่สิบเอ็ดสิวันที่สิบเอ็ดใช่ไหม พอถึงสิบสามเนี่ย สิบสามมันจะขึ้นที่เกาะไหหลำ มันมีแนวโน้มจะขึ้นที่เกาะไหหลำพอสิบสี่เนี่ยนะครับสิบสี่ตุลาคมเนี่ยมันจะขึ้นที่ฝั่งเวียดนามแล้ว และพอสิบห้าเนี่ยมันมีแนวโน้มพอมันขึ้นฝั่งเวียดนามเนี่ยตอนกลางเนี่ยนะครับกลางค่อนๆไปทางบนๆเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะกระทบกับไทยในพื้นที่ของภาคเหนือและก็รวมไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตามรายงานเนี่ยนักวิชาการหลายท่านบอกนะครับว่ามันอาจจะมีแนวโน้มที่ค่อนข้างหนักและดูรัศมีมันนะมันแผ่เห็นไหมมันแผ่ตรงสีขาวๆอ่ะมันแผ่กินระยะเวลากินระยะทางกว้างๆเป็นรัศมีกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรด้วยเดี๋ยวตามความคืบหน้าช่วง สามถึงสี่ วันนี้ต่อไปด้วยให้จับตาดูนะครับแต่ทีนี้คำถามคือว่าที่เราลงพื้นที่ไปผมไปทำข่าวตลอดช่วงสามสัปดาห์ทุกวันเนี่ย ถามว่าพื้นที่ที่หนักอยู่ณตอนนี้คุณธินภพเราอยู่ที่นั่นคุณบอลจะอยู่ที่ภาคอีสานก็หนักแต่ว่าภาคกลางเบาลงหรือยังนะครับเราอย่าเพิ่งชาชินครับผมจะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปที่ปทุมธานีรอบนี้ไปที่สามโคกกับไปที่อำเภอเมืองณวันนี้ชุมชนริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอย่าเพิ่งเบื่อครับเพราะว่ามันขึ้นแล้วมันลงตลอดเวลาแต่ดูเหมือนแนวโน้มมันจะเพิ่มสูงมากขึ้นลงพื้นที่ไปที่สามโคกปทุมธานีและพื้นที่อำเภอเมืองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันที่นั่นไปพร้อมกันครับ และที่ผมอยู่ที่นี่นี่คือวัดไก่เตี้ย อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับปีนี้เนี่ยน้ำขึ้นสูงในรอบสิบปีบอกตรงกันเหมือนในหลายพื้นที่ที่เราไปพูดคุยและลงพื้นที่ทำข่าวมาด้วยหลวงพ่อท่านบอกนะครับว่าปีนี้น้ำเนี่ยประมาณสักเมตรถึงเมตรครึ่งหรือกระทั่งถ้าขยับเข้าไปด้านในริมริมฝั่งที่จะชิดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไปแตะถึงหลักสองเมตรสองเมตรเศษด้วยกันนะครับจุดหนึ่งที่น้ำท่วมเพราะว่าในพื้นที่วัดไก่เตี้ยนั้นเป็นพื้นที่นอกคันกั้นน้ำ เหมือนเดิมครับเวลามีพื้นที่นอกคันกั้นน้ำแบบนี้นั้นก็จะทะลักเข้ามาอีกจุดหนึ่งเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้โค้งน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าบริเวณติดริมชิดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเมื่อมองกันแล้วเนี่ยมันดูอันตรายขนาดไหนหรือมันดูว่ามีโอกาสที่น้ำจะท่วมมากกว่านี้ขนาดไหนรวมไปถึงจากนั้นจะพาไปดูครับนอกเหนือจากคนนอกเหนือจากพระนอกเหนือท่านเจ้าวาดแล้วเนี่ยกระทั่งสัตว์ที่นี่อย่างวัวอย่างควายก็ต้องอพยพหนีน้ำเช่นเดียวกันไปดูจุดนั้นครับ นี่จุดหนึ่งที่ทำให้น้ำมันค่อนข้างไหลแรงแล้วก็ค่อนข้างไหลเชี่ยวในปีนี้เพราะว่าจุดหนึ่งเนี่ยวัดไก่เตี้ยอยู่ตรงคุ้งน้ำพอดีเนี่ยครับคุ้งน้ำพอดีเหมือนกับเป็นโค้งที่รับน้ำมาพอดีแบบนี้แล้วมันมาค่อนข้างรวดเร็วด้วยจุดหนึ่งที่ชาวบ้านบอกกันก็คือว่าแม้ว่าจะท่วมเป็นประจำทุกปีเนี่ยนะครับแต่ปีนี้ มาเร็วแรงอีกนิดนึงเนี่ยอีกสักระดับหนึ่งสักครึ่งครึ่งเมตรหรือเมตรหนึ่งเนี่ยก็จะไปแตะระดับปีห้าสี่แล้ว นี่ครับ ฟางต่างๆอาหารของเขาเนี่ยอยู่ด้านหลังผมเนี่ย ควายทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดเก้าตัวด้วยกันนี่นะครับณวันนี้เนี่ยกระทั่งคนก็ต้องหนี สัตว์ก็ต้องหนีน้องหมาก็เห็นเมื่อสักครู่นี้กระทั่งควายเนี่ยวันนี้เนี่ยพระท่านก็ต้องนำขึ้นมาไว้บนพระอุโบสถแบบนี้ด้วยเพราะว่าระหว่างที่ก่อนหน้านี้เนี่ยควายเก้าตัวเนี่ยนะครับมีการไถ่มาคือมีญาติโยมนะครับมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยไถ่มาแล้วก็มาฝากวัดเอาไว้ด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยมันต้องหนีน้ำเช่นเดียวกันท่านเจ้าวาดท่านก็บอกด้วยนะครับว่าจริงๆเนี่ยอยากจะปล่อยไปเหมือนกันแหละมีคนมาติดต่อเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องดูให้ดีด้วยเพราะว่าเกรงกลัวว่าจะทำนำทั้งหมดเจ้าควายทั้งหมดเนี่ยไปขายต่อซึ่งนั่นก็จะสร้างความเสียใจกับตัวของวัดเองด้วยรวมถึงลูกศิษย์ลูกหาด้วยเช่นเดียวกันนี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มองเห็นถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของวัดไก่เตี้ยอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับ ชาวบ้านช่วยเข้ามาช่วยยังไงบ้างไหมครับ
ก็ช่วยกันต่างคนต่างช่วยกัน ต่างคนต่างช่วยช่วยกันดูแล
ครั้งนี้เนี่ยมันมาโดยไม่รู้ตัวเลยไหมฮะหลวงพ่อฮะหรือไง
เอ่อรู้รู้แต่ว่าไม่คิดว่าจะถึงขนาดนี้ คิดว่าคงจะ ปกติธรรมชาติโดยโดยเพราะทุกปีเนี่ย
ครับ
จะท่วมแค่เพียงแค่
ประมาณสัก
หน้าแข้งหน้าแข้ง
อ๋อหน้าแข้ง
แต่ถ้าอยู่แถวๆเนี้ยก็จะประมาณนี้
หัวเข่าหน่อยเร็วเข่าหน่อย
หัวหัวเข่าเลยหัวเข่าเลยหัวเข่าไหน
โอ้โห แต่แต่รอบนี้เนี่ยหลวงหลวงพี่ หลวงพี่อยู่ตรงนี้ก็ครึ่งตัวนะฮะเลยเอวนะ
ครึ่งตัวใช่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 เพราะว่าถ้าถ้าไม่ถมเนี่ยจะเกือบมิดเหมือนกัน
เราขยับมาจากพื้นที่ของวัดไก่เตี้ยเมื่อสักครู่ที่อำเภอสามโคกปทุมธานีนะครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอเมืองคือที่วัดโคกครับด้านหลังผมเนี่ยมีทั้งชุมชนที่เป็นชาวบ้านอยู่ด้านในนะและก็มีทั้งที่เป็นโรงเรียนรวมถึงชุมชนอยู่ด้านฝั่งขวามือผมนี้ด้วยนะครับทีนี้จุดหนึ่งน่าสนใจคือว่า วันนี้ปีนี้เนี่ยแน่นอนว่าฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา คือรับน้ำเนี่ยรับน้ำอยู่แล้วครับแต่วันนี้น้ำค่อนข้างขึ้นสูง ชาวบ้านไล่ฟังว่ามันขึ้นแล้วก็ลงตามระยะรอบของเวลา เช้าเช้ามันจะขึ้นสูงเย็นเย็นมักจะลงไปแต่จุดหนึ่งน่าสนใจเท่าที่ทีมข่าวเราสังเกตมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับนอกเหนือจากน้ำที่ลึกพอสมควรแล้วเนี่ย วันนี้น้ำค่อนข้างดำ น้ำค่อนข้างมีสีขุ่นแล้วก็ดำในบางช่วงด้วย เราเลยมีโอกาสสอบถามไปยังชาวบ้านนะครับว่าทำไมปีนี้น้ำถึงดำเพราะเท่าที่ทีมข่าวและผมเคยมีโอกาสมาทำข่าวน้ำท่วมที่นี่เนี่ยปกติจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นจุดหนึ่งที่เป็นปัญหาหลักสำคัญที่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีด้วยลองฟังข้อมูลชุดนี้จากชาวบ้านดูครับ จากฝั่งนู้นเหรอฮะ
ฮะ
เหรอ
ครับ
มันเป็นน้ำอะไรน้ำโรงงานหรือน้ำคลองหรือน้ำอะไร
มันเป็นน้ำคลองสะสมอ่ะ พอน้ำพอว่าหน้าแล้งตัวนี้มันขึ้นไม่ถึง
อ๋อ อ่า
พอขึ้นไม่ถึงปะสะสมสะสม เมื่อพอน้ำขึ้นมาเขาก็ดัน
อ๋อ ครับ
ก็ไม่ให้น้ำท่วมหมู่บ้าน
ฝั่งนู้นใช่ไหมฝั่งนู้นเหรอมันน่าจะเป็นน้ำคลองใช่ไหมฮะ
ครับ
มันมีคลองอยู่บ้างคุณลุงคลองคลองอะไรฮะ
มี นี่ไงของวัดโคกไง
อ๋อคลองนี่เหรอนี่เหรอฮะ
ครับ
อ๋อเชื่อมกับวัด
มันจะมีประตูน้ำตรงนู้นอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ออกไปสั้นไปอ่ะ
แสดงว่าตรงตรงข้างๆตรงนี้มีคลองเลยเนาะ
ฮะนี่ไงคลอง
อ๋อซึ่งเราแยกไม่ออกตอนนี้เราดูไม่ออกเลยเนาะ
ครับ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 
โอ้โหทีนี้เราอยากจะให้หน่วยงานปรับเปลี่ยนการระบายน้ำอะไรไงไหม
ก็ต้องให้เขามาลอกคลองให้สะอาดอ่ะ
อืมอืมอืม
เนี่ยดูดูคุณดูสว่าง เนี่ยหลังกระสังกระสีหลังตู้เนี่ยอ่าอ่าอ่า
ตรงนี้เลยใช่ไหมตรงสังกะสีนี่คือคลองนะคุณลุงนะ
ข้างหลังข้างหลัง
จากที่ปทุมธานีเสียหายอย่างที่เห็นน้ำดำมากๆนะครับอันนี้อันตรายมากๆคุณพ่อคุณแม่ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยเขาเตือนกันที่นั่นอันตรายจริงๆนะครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ